ต้นเงื่อนของปฏิจจสมุปบาท ละได้ด้วยการเห็นธรรมทั้งปวงว่าไม่ควรยึดมั่น ภิกขุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมอย่างหนึ่งมีอยู่หรือไม่หนอ ซึ่งเมื่อภิกขุละได้แล้วอวิชชาย่อมละไป วิชชาย่อมเกิดขึ้นพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุ ธรรมอย่างหนึ่งมีอยู่แล ซึ่งเมื่อภิกขุละได้แล้วอวิชชาย่อมละไปวิชชาย่อมเกิดขึ้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมอย่างหนึ่งนั้นคืออะไรเล่าหนอ ซึ่งเมื่อภิกขุละได้แล้วอวิชชาย่อมละไปวิชชาย่อมเกิดขึ้นพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุ อวิชชานั่นแลเป็นธรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อภิกขุละได้แล้วอวิชชาย่อมละไปวิชชาย่อมเกิดขึ้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อภิกขุรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไร อวิชชาจึงจะละไปวิชชาจึงจะเกิดขึ้นพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุ หลักธรรมอันภิกขุในกรณีนี้ได้สดับแล้วย่อมมีอยู่ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่นดังนี้ ดูก่อนภิกขุ ถ้าภิกขุได้สดับหลักธรรมข้อนั้นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่นดังนี้แล้วไซ ภิกขุนั้นย่อมรู้ยิ่งซึ่งธรรมทั้งปวง ครั้นรู้ยิ่งซึ่งธรรมทั้งปวงแล้วย่อมรอบรู้ซึ่งธรรมทั้งปวง ครั้นรอบรู้ซึ่งธรรมทั้งปวงแล้ว ภิกขุนั้นย่อมเห็นซึ่งนิมิตทั้งหลายของสิ่งทั้งปวงโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งจักขุโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งรูปทั้งหลายโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งจักขุวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งจักขุสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามมิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตามที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งโสตะโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งเสียงทั้งหลายโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งโสตวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งโสตสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามมิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตามที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งคานะโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งกลิ่นทั้งหลายโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งคานะวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งคานะสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามมิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตามที่เกิดขึ้นเพราะคานะสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งชิวหาโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งรสทั้งหลายโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งชิวหาวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งชิวหาสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามมิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตามที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งกายะโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลายโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งกายวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งกายสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามมิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตามที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งมโนโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งธรรมารมณ์ทั้งหลายโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งมโนวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งมโนสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม มิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตามที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ดูก่อนภิกขุ เมื่อภิกขุรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้แล อวิชชาจึงจะละไปวิชชาจึงจะเกิดขึ้น